ทุกคน พามาดูน้ำตก น้ำตกนี้ก็จะมี สวนภูเขาเป็นสวนทุเรียน อยู่ข้างบนนู้นจะเป็นทุเรียนค่ะ อ่าอยู่ที่ น้ำตก เขาใหญ่สุราษฎร์หรือว่าเขาใหญ่ที่เกาะสมุย ตรงนี้มันเขาเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ชมสวนทุเรียน ข้างบนนู้นจะเป็นทุเรียนทั้งหมดเลย นะคะ แล้วก็เดินไปทางนี้ ภูเขาขึ้นไปทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปหาสวนทุเรียน เดี๋ยวจะเดินลงไปตรงนั้นนะคะ เพื่อจะได้ให้ ทุกท่านได้เห็นเนาะ มันค่อนข้างจะเดินยากนิดหน่อยต้องระวังเนาะค่ะเนาะต้องระวังค่อยๆไปนะคะ เออ เดินชมบรรยากาศน้ำตก เย็นๆอยู่ นี่ค่ะ เดินไปก่อนนะคะ มือค่อนข้างจะสั่นหน่อยเนาะ เดินไปเดินไป ทุเรียนในภูเขา นี่เดินลงนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนี่ เดินลง ก็จะลอดตรงนี้ นี่ เดี๋ยวดูทุเรียนต้นหนึ่งที่ ลักษณะการปลูกต้นทุเรียน ในน้ำตกในภูเขา ที่เขาอนุรักษ์เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของ เขาใหญ่ สุราษฎร์ธานีหรือว่า น้ำตกเขาใหญ่เกาะสมุยนั่นเองนะคะ อันนี้ต้นนี้จะเป็นต้น อ่า ต้นอะไรนะต้น นี่ต้นอันนี้นะคะ ต้น ต้นมังคุดค่ะ นี่จะเป็นต้นมังคุด นี่มังคุดมีลูกแล้วนะนั่นมังคุด นะมังคุดก็ก็เริ่มมีลูกแล้วค่ะตัวมังคุด ต้นมังคุดแล้วก็ก็ปลูกในอันนี้นะคะ ปลูกใน ในร่องน้ำเนี่ยค่ะเนี่ยร่องน้ำ ร่องน้ำไม่ร่องน้ำธรรมดามันเป็นร่องน้ำน้ำตกกันปลูกได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม เขาก็ปลูกได้เป็นแหล่งอนุรักษ์ ธรรมชาติ นี่ค่ะ นี่ น่าจะเป็นของ ไม่น่าจะเป็นของเอกชนนะคะเพราะเขาเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว นี่ทุเรียนค่ะ จะให้ดูทุเรียนต้นนี้ นะคะ นี่ทุเรียนต้นนี้มีลูกค่ะ ทุเรียนตรงนู้นมันมีลูกมองไม่เห็นเราอยู่ข้างบนนู้นลูกทุเรียนนะ นี่นี่ก็ต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนแดดมันส่องเนาะ นะคะ นี่ ทุเรียนทีนี้มันทุเรียนภูเขามันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกท่าน นี่ อันนี้ทุเรียนเนี่ยเขาต่อตาเขามาปลูกเนาะ แล้วทีเนี้ยรอยต่อตรงนี้เห็นไหมมันจะใหญ่กว่าเขาทาบตาแล้วเขามาปลูก น่าจะเป็นทุเรียน เขาเรียกทุเรียนภูเขาแล้วน่าจะเป็นทุเรียนอา หมอนทองแหละ ทุเรียนเขาจะชอบแหล่งแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ไปทางนี้อีก ทุกท่านมาดูก่อน เดินไป นี่การปลูกทุเรียนเขาปลูกในภูเขาเขาเปิดให้ให้ให้มาเที่ยวนะคะ อุ้ยเดินเข้ามา ไอ้สวนทุเรียน เฮ้ย นี่ นี่คือสวนทุเรียน